สวัสดีค่ะ เปาเปาวลีพรพิมลนะคะ วันนี้ก็มาทำสีผมนะคะ เป็นสีน้ำตาลนะคะ แล้วก็วันนี้จากไม่ได้ทำมาประมาณเกือบเกือบเดือนนะคะ ผมยาวไวมากค่ะ ก็เลยมาให้พี่ช่างอุ้มนะคะ ตัดผมให้ด้วยแล้วก็ทำสีให้ด้วยในวันนี้ค่ะ ก็เดี๋ยวมาชมกันนะคะว่าออกมาจะเป็นยังไงบ้างค่ะ แทนเสร็จแล้วนะคะก็รู้สึกสบายมากเลยนะคะ เพราะว่าวันนี้ก็มีการทำสีผมนะคะ แล้วก็ตัดผมด้วยนะคะ จากที่ยาวประบ่าแล้วนะคะ ก็รู้สึกว่าโล่งมากๆเลยนะคะ แล้วก็พี่ตัดได้สุดยอดมากๆนะคะ เพลิน <laughs> นะคะ ถ้าเกิดใครที่อยากจะมาตัดผมหรือว่าทำสีผมนะคะ ก็มาที่ฟีนิกซ์นะคะ ที่สยามแอทวันได้เลยนะคะ